สวัสดีครับด้วยขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SGUYMON ซี เอช มีบวกด้วยนะ อ่า เรามาจุ่มที่แมป เออ เป็นเหมือนคาเฟ่นะครับ ที่บรรยากาศแบบ โอ้โห แค่เข้ามาห้องแรกก็สวยงามแล้ว แต่ว่าข้างหน้าผมเนี่ยคือใครวะ เจ้าไข่น้อย ใช่ไหม ไข่ปะ หรือว่าเป็นโปเตโต้วะ โอเค เราจะมาซึมซับบรรยากาศที่เขาสร้างมาดีกว่านะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้ ก็คง อ่า ก็ชอบแหละ เออ อะไรวะ <chuckles> อันนี้จะเป็นชุดปะ ผมเปลี่ยนได้ไหมครับ โอ้ ผมเปลี่ยนไม่ได้นะครับ จริงๆก็กดได้แหละ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเน้น ฝั่งนี้ก่อน เฮ้ย โห มีน้ำตกด้วย โอ้ น้ำตกเปียกไหมเนี่ย อุ๊ย โอ้โห ว่ายน้ำได้ว่ะ เป็นแมปที่ดีนะ แมปไหนที่แบบว่ายน้ำแล้วมีท่าว่ายน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเดินไปแล้วมันก็เดิน เดินในน้ำ อันนี้ไม่ ไม่ไหวนะฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะสร้างสมจริงนะฮะ เออ อัน ฮะ <chuckles> มีแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนั้นในตัวเรามีอะไรวะ อ๋อ โคมไฟ แต่มันไม่มีไฟอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันก็สว่างอยู่นี่หว่า แต่มันไฟมันไม่ติดอะดิ พี่ พี่เพิ่ม แสงข้างในในนี้ด้วยดิ เออ ไปต่อ โอเค มีชั้นสองด้วยนะครับ โอเค เราไปตรงนี้ก่อนละกัน เราเลาะ เลาะ เลาะให้มันครบก่อน อุ้ย โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ ของกินเหรอ ปุ่มอะไรอ่ะ อ่า ไปต่อได้นะตรงนี้ <chuckles> มาดูกัน สงสัยจะต้องใช้ไฟแล้วครับ มา ไป ก็คงไม่น่ามีอะไรหรอกนะ เขาสร้างแบบคาเฟ่อะ เออ ใครแบบว่าอยากเดินย่อย ก็มาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห <chuckles> เป็นแบบที่ วี ไอ พี ป่ะ ใต้ดินอะไรเงี้ย อยากกินแบบ เออ ส่วนตัวอะไรเงี้ย โอ้โห เริ่มไม่ใช่แล้ว โอเค เดินวนไปก็มาถึงชั้นบนเฉยเลย เป็นเหมือนแบบนั่งชิลๆ เป็นแบบระเบียงอะไรเงี้ย ย้อนมาจุดนี้กัน เมื่อกี้เราไปทางนั้นใช่ไหม อ่ะ เราไปทางนี้ต่อ อ่ะ โอ้ย เจออีกแล้ว พี่โปเตโต้ เอามันสั่ง สั่งได้ด้วยเหรอ เอ้า โอ้โห มีตังค์ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองสั่งดิ สั่ง โอ้ ขอเป็นกาแฟแล้วกันครับ อ่า อ๋อ สั่งอยู่ในตัวเลยนะ อ่า สั่งมาให้หมด มีอะไรสั่งหมดนะ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอลองนั่งกินสักนิดหนึ่งก็ได้ อ่ะ ตรงไหนดี เออ แหม เลือกเหมือนมีคนเยอะ โอเค เรามีอะไรกินบ้าง ได้แหละ ดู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 แบบว่าแอนิเมชัน แอนิเมชันไม่ได้นะครับ มันต้องมี การยื่นมือไปกินด้วยนะ อันนี้ไปแค่ สิ่งของนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ผ่านครับ ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ไหนยืนกินได้ไหม อ่ะยืนกิน อันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ อะไรแสงๆอ่ะ โอเค ไม่น่ามีอะไร แต่ตรงนี้น่าจะ อ้าว เงียบเฉยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นเวทีแล้ว เฮ้ย ฉากอย่างดี ดูดิ เราเข้าไปได้ปะ ดูดิ มันเป็น เป็นน้ำกั้นน่ะ เออ เป็นฉากแบบมีเรือจม และเราก็ร้องเพลงตรงนี้ไง ซึยาคูนาเมรุ โยบุจิตังคิวดิเบอร์อะไรวะ อ่ะ ไปเถอะ เพลงอะไรก็ไม่รู้ ถัดมาเรามีซอกตรงนี้ครับ เดินเข้าไป เจอกับ อ๋อ โต๊ะมากมาย เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองก่อน ได้เวลาแล้ว ดูบันไดสิครับ มีหญ้าขึ้นด้วยนะ น่าจะเป็นแบบว่าปล่อยให้มันรกร้างนิดนึงนะ เป็นแบบคอนเซปต์แบบ ให้มันแบบว่ามี มีการแบบว่าทิ้ง สิ่งปลูกสร้างไว้อันยาวนานอะไรเงี้ยฮะ ดูเหมือน <chuckles> เฮ้ยพี่ไปต่อไม่ได้แล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย โหลเธอ เธอ เธอกินเค้กไหม อุ้ยเธอ เธอไม่มีหน้า เข้ามาก็แบบนี้ก็ทำได้สวยนะฮะ แต่ว่ามันจะมีอะไรให้เราเดินบ้าง <chuckles> นั่นแหละสำคัญนะฮะ ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ ป่าล้วนๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลยฮะ แล้วก็มีต้น อ่า น่าจะเป็นต้น ต้นตะขบป่ะอันนี้ อ่า โต๊ะนี้นั่งได้เปล่า เฮ้ย เท่ว่ะ ท่ามันเท่นะเนี่ย ดูดิ นั่งแบบตรงๆไม่ได้เหรอ อ่า นั่งตรงๆได้ครับ ดูเหมือนว่าจะให้เดินได้นิดเดียวนะ เดี๋ยวเราลองไป ลองแบบว่า ไปสุดแมปเขาไหมว่าเขาสร้างประมาณไหน อ่า นี่ <chuckles> ซนซน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง ดูภาพกว้าง อ๋อ เป็นเหมือนเกาะนี่ เป็นเกาะลอยลอยนะ เรา เรา เราตกได้ป่ะอันนี้ เออ ก็ตกได้นี่วะ จะลองทำไมวะ เมื่อกี้เรานอนตรงนี้เว้ย แบบตกใจมากกดมา สิ่งที่เขาให้มานะครับ เขา เขาพิมพ์ว่าโบบา ชานมไข่มุกแหละ นะ สีม่วง ต่อด้วยหนังสือ อันนี้มันเป็นชานะ นี่ อันนี้เหมาะมาก ถือว่าแอนิเมชัน ดีครับ เพราะว่า มีการขยับของมือนะ ก็ยังคงมีคนเข้ามานะครับ ว่าไงน้องสาว ไปกับพี่เปล่า เธอกินป่ะ นี่ หรือจะอ่านหนังสือ หรือจะเอาชาร้อนๆดี เอาไหม กินไหม กินปะ ของเธอมีปะ โอ้ มีชาร้อนเหมือนกัน นี่ของเราก็มีนะ เออ เราก็มี ไปไหนอะ ไปด้วยดิ เหงาอะ <laughs> เหงาเหงา ใครก็ไม่รู้นะ เออ อ่ะ เอาไปไหนแล้วล่ะ เราเล่นวิ่งไล่จับกันไหม วิ่งไล่จับ เอ๊ะ แอบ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 ฮึบ อ้าว ไป ไป ไปไม่ได้ โอเค ลงน้ำแล้วกัน อา ว่ายน้ำได้นะ ดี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  ว่ายไปถึงไหนเนี่ย โอ้ ติดแล้วนะครับ จากนั้นก็ อ่า อ่า นั่งเรือ <chuckles> เรือแม่งผูกเอาไว้ดูดิ แล้วน้ำอย่างแรง ต่อไปเราก็จะเข้าที่พักกันนะ เฮ้ย โอ้โฮ แต่ข้างๆ ข้างๆ มีอะไรครับ ใช่แล้วฮะ ไก่แบบโคตรแบนเลยดูดิ ไก่แบนจัด ข้างในโคตรอบอุ่นเลย นั่งได้เปล่า โอเค มันต้องเท่แบบนี้ เออ อันนี้อะไรอะ มีการสเก็ตภาพด้วย มีแมวนะครับ แล้วก็มีผู้หญิง เหมือนเขาพยายามที่จะวาดเป็นผู้หญิงนะครับ อันนี้ประตูอะไร แล้วกูตุยด้วย โอ้โฮ เพื่อ <sighs>